สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ วันนี้พามาดูกับรุ่นใหม่เลยค่ะ วันนี้จะพามาดูเป็นตู้แช่เค้กของ KingCool นะคะ วันนี้พามาดูทรงเหลี่ยม เมื่อวานพาไปดูทรงโค้งมาแล้วเนอะ วันนี้ดูทรงเหลี่ยมกันนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตู้เค้กเหลี่ยมเมตรยี่สิบเซนนะคะ หน้ากว้างเมตรยี่สิบเซนเลย แล้วก็เดี๋ยวดูรูปลักษณ์ของเขากันก่อนเลย บอกเลยตัวนี้ตัวนี้นี่ออกแบบมาได้สวยงามมากจริงๆนะคะ สีขาว สวยเน้นโชว์สินค้าได้อย่างดีมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ ตัวนี้นะคะก็สามารถอุณหภูมิของเขาเนี่ยเป็นอุณหภูมิชิลนะคะ สามารถแช่ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะ พวกผลไม้นำเข้านะคะ ผักผลไม้ผักออร์แกนิกนะคะ หรือว่าจะเป็นขนมเค้กนะคะ สามารถโชว์สินค้าได้เลย แบบเปลือยหน้าได้เลยนะคะ เพราะว่าระบบของเขาเนี่ยถนอมอาหารได้ดีที่สุดเลยนะคะ หน้าเค้กไม่แห้งอย่างแน่นอนนะคะ หรือจะแช่เครื่องดื่มก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยรุ่นเดียวในไทยเลยนะคะ ที่กระจกเนี่ยมีเดินเส้นฮีตเตอร์นะคะ ปล่อยความร้อนที่กระจกนะคะ รุ่นนี้สามารถไล่ฝ้าได้ดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าอย่างรุ่นอื่นเนี่ยจะใช้เป็นระบบลมร้อนจากคอมขึ้นมานะคะ แต่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเราจะเดินระบบฮีตเตอร์ที่กระจกเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องฝ้าหรือหยดน้ำอย่างแน่นอนโชว์สินค้าได้อย่างสวยงามแน่นอน ถ้าใครสนใจสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ